ปลานะฮะตัวเซียนปลาปีนี้ก็
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้จิ๊บจิ๊บนะเนี่ยที่มาจีกินนี่
เออมาจีกินตัวเล็ก
อืมหนองบ้านนะหนองบ้านนะ
ๆจีกินตัวเล็ก
เล็กๆตัวเล็กกินนะฮะหนองบ้านหนองบ้าน ดูพี่น้องโอ้
ๆโอ้ย
แต่แต่โอ้ยนางยังย่อยแห้งกับเลยพี่น้องเราขาวสีไรออกปากโอ้ นี่อยู่กับเซียนนะเซียนอยู่นะ จีปลาเด้อพี่น้องเอ้ยจีปลาเด้อ อืมเซียนปลา นี่ อืม เนี่ยปลายังดอกอืม อยู่กับเซียนปลาพี่น้องเอ้ย
จะมาเผาแล้วเร็วนั่นเด็กต้นนึงอยู่ตะแกรงลูกก่อน
ม่วงหน่อยเด้อ
แก้ว
มาเด้อพี่น้องมาเด้อหนาว จีปลา แก้ว แก้ว
สายบ่ได้สั่งเมือง
เจ้ ปลาบึกก็ได้เด้อพี่น้อง แม่ปลาบึก ตัวเป่งๆเลย ปลาบึก ได้เสียน้อย เสียน้อยไม่ได้นะเสียน้อย อืมเสียน้อย เสียน้อยก็ได้แต่แห่ขึ้นมาเนาะ เสียน้อยก็ได้แต่แห่ขึ้นมาเนาะแบบนี้เนาะ บรรยากาศ ลงปลา หนองบ้านนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อแต่เราก็อยู่ อยู่ตามฝั่งนี่แหละพี่น้องนะมันร้อนเนาะ ก็ เซียนปลาก็จะ ได้ปลาเขาก็กลับขึ้นไปก็มีเยอะแยะนะฮะ นี่ อืม เซียนปลาก็ได้ปลาเขาก็กลับไปก็มีเหมือนกันนะ เราเพิ่งลงมาถ่ายทำให้ เพื่อนได้ชมกันเด้อ นี่ ลงเล่นน้ำสิบ่เนี่ย